สวัสดีค่ะเฮ็ดหยังกันน้อบท
แม่ ใช่ หรือเราตรงกลาง
ทำอะไรกันอยู่นี่
ไปหาหุงเขาว
อิหยัง
ไปหาแกงไก่พุ่นน่ะ
บ่ได้ดี
แกงมืออื่นไก่แกงใส่ปากมืออื่น
มื้อนี้ตั้งเป้าไว้สิบห้าคลิป
บ่ได้ดี
ได้จะขีบแล้ว
แปด
บ่ผ่าน
ป๊า
บ่เป็นพี่โตบ่ได้ดีไอ้
ด
จะไปหุง
โตมันจะแก่เร็ว
ฉันหัวกระเดซี
จะไปหุงมืออื่น เออว่าแม่
ไม่เห็นอะไรก่อน
แปดคลิปแล้วมื้อนี้
เกินจริง
มือจะแกงมือจะแกงไก่ใส่ปาก
สิบห้าคลิป
แกงลาว
เหรอ
วันนั้นจะอาบน้ำตอนกี่โมง
ไม่ตอนเราแกงไก่แต่ว่าพักก็แกง
ไอ้
อาบน้ำตอนกี่โมง
ไก่แกงฟักไก่
กี่โมงตอนไหนพรุ่งนี้เหรอ
เนี่ย
ไม่แต่พ่อจะถ่าย
วันนี้
อ๋อเจ้านายก็จะสัมภาษณ์แล้ว
คลิป
ถ่ายคลิปอาบน้ำด้วย กูสั่งเว้ย
เดี๋ยว
ไอ้
ไอ้แม่แล้วเกินไปนะ
ไอ้ไอ้มันครบยี่สิบบอกมันเลย
มันจั่งสิครบสิบห้าคลิป
แต่บอกไม่ได้อีกมาหนาได้ปะถ้าสักอะไรโซดโหลดใช่ปะไม่ต้องถ่ายอย่าง
ไอ้แกไลฟ์สดบ่นะ
เอากูเจ็บบ้านหน้าบ้านอยู่ใส่
บัวก็ถ่ายคลิป กุญแจนาบาทนี่กระเป๋าฉัน
นี่ก่อน
ถ้าเขาขังเขาขอละขังบ้านเลยดีแล้ว
หรือเปล่าวะ เนาะเปิดเขาหลังบ้าน
เออใส่ก็ได้
หลังบ้านเรา
รอไปถาวรหลุดไปนาน
เป็นอย่างอะ
บอกเขาติดหลอกคน
ได้เอานอนสาระได้เอาลงนอนหมดน่ะ
บอกไปแล้วลงนอนบอก
ตัวนี้เอา
เนี่ย
นี่นั่นบอกกันแกตะเลยบ่บีบ
เอาเข่าหมอเลยกับตัว
นี่เป็นแก่ตะเล็บ
ใส่วะ
เรียกเริ่มยาวเลยตัดเล็บไปเนี่ย
วางอยู่นี่
เรียบเรียบไฟสีอ๋อตกตอนที่แกแกออกอยู่มาอื่น
วางอยู่นี่
กระนายบ่เห็นเลยยะขาย
เอาก็วางอยู่นี่
ไม่ได้ดินชักห้าหุ่นดินชัก
นี่นี่นี่เห็นแล้ว
เล็บเล็บลาวตูดหลีกสิ
มันเห็นบ่นี่ เห็นบ่
หึเห็น
เห็นเห็นเห็นมาแล้วบ่เห็นเจ้า แม่แต่ของหันไปทางฝุ่นเนาะเออ
แต่ออกกองน้ำตีเดี๋ยวนี้
เออ
แต่ผมบ่ให้อยู่นำสิ
เออ
นั่งป่วยไปอุ้ยฉี่
มึงที่ทายกินตำบักหุ่ง
ฉี่ตุ๊กแกจะนั่งป่วย
คงเขาเลยก็จะตำหู
เอาสิเฮ็ดหยังกินแม่
ตำบักหุ่งตำ
พาพยาพอกพอก
ตำบักหุ่งแล้วก็บวกส้มตำ
เอา
แล้วก็บวก
ตำส้ม
ตำละกอ แล้วก็ตำส้ม
ตำบักหุ่ง
แล้วก็ตำอะไรนะ
วันนี้ให้บีจะตำบักหุ่งแล้วก็ทอดไส้กรอก
มะละกอ
ใส่กรอกอยู่ใส่สีถอดเลย
ไส้กรอกสีอันนั้นน่ะสีแดงอ่ะเอามาลอกหนังก่อน
กุนเชียง
โอ้ลูกศิษย์กับว่าลูกศิษย์เนี่ยไส้กรอกมานะก็ไม่มาใส่กรอก
อ่ะคนไทย
เป็นหญิงใหญ่
อันนั้น
คนไทยเขาเรียกไส้กรอก มินิค็อกเทลนะ
มันเพราะว่าเล่นเย็นขึ้นอีกทีหนึ่งมันบอก
ไส้กรอกแดง
เรียกว่าเทียนนะเลย
มีน้ำมันเออน้ำมันซื้อมาแล้วหมดนะ
เก็บไว้บ่
โอ้ยเล็บสีกนี่เฉพาะก๋วยเตี๋ยว
แต่พรุ่งนี้จะแกงฟักใส่หมู
อ่ะซื้อใส่หมูหรือใส่ไก่
หมูมีหมูอยู่ตู้เย็นไง
หมูสามสันนี่แกงฟักใส่หมูสามสันนี่นะ
พวกแกเป็นคนแกง
เออ
มันเทศได้อยู่บ่
มันก็ยั่วไง
เทศได้เอาไปให้แม่น้ำเนี่ย
หรือต้มพะโล้บ่
เออไปต้องพะโล้ไปดี
ต้มพะโล้เนาะไปเปื่อยเนื้อไปเปื่อย
โอ้ย
อันนั้นเป็นน้ำไม้ไป มันปิ่นแล้วล่ะมันแต่มื้อนี้บ่ฮ้อนเด้
แต่ มีผู้ใดเสี่ยวยังบอจะไปอันซื้อน้ำมัน
เอาสรุปหมูกระทะสั่งได้บ่นี่
เอาน้ำมันหมดแล้วบ่
แมน
ได้
เอาพระเดปิดบ่
มีผู้ใดเสี่ยวยังบอ
แล้วนอนแล้วล่ะเสียงเราเหมือนเรานอนแล้วแต่ว่าเราก็มาส่ง
เอา
เอาเหี้ย
อิชิ
อุ้ยตอนตอนมันบ่สิไปนำ
จะไปเซเว่นเป็นบ่น่ะ
เออ
ไปเซเว่นดีกว่า ไปกินมาม่าอันนั้น
เอา
โอ้ยแนวกินบักหลายอย่างมากินมาม่า
เขาสั่งหมูกระทะให้กินจะกินมาม่าป่ะนี่
พู้นไปกินต้มก๋วยจั๊บอุบลเบิดแล้วบ่
เบิดแล้วเบิดอยู่ไสแต่บ่ได้กินอยู่เด้
เบิดแล้ว
บ่ได้กินอยู่เด้เพิ่นกิน
บ่เห็นเลย
เออคือบ่เห็นมา
หมู่กินแล้วบ่
บัวลายังไม่ได้กินอยู่
แม่เอาไปแต่สองห่อได้เอาให้เอสามห่อ
แสดงว่า แสดงว่าน่ะ น่าจะอยู่ในซอกในแถวนั้นล่ะ
ก๋วยจั๊บอุบลอะไรที่อนนารู้
มาอันนี้มันเป็นแบบแห้งๆเหมือนไหมที่ว่าเขาเอามาต้มเองอะไหม
ต้มเอง มีพริกเผา มีอะไรให้ด้วย มีหอมให้ด้วย
ต้มเองเอ่ยอะไรเอ่ย
เสื้อขาวยังบ่เนาะ
เมื่อใช่ใช่เขาสิ
เสียข้าวกับใส่เสียมานะน่ะดี
เออว่ะ
เสื้อปลาลูกคอก
เออ
แต่ว่าเสื้อมานาอยู่
นั่นไง
เขาใส่เสีย
เสื้อปลา
ใส่ว่ะ
มานะในมืออื่น
ลูกคอกก็มี
แต่ปลาลูกคอกับมี
เออ โอ้ยอืม
อุ้ยเสื้อปลาลูกของมันจะใส่สำบายไหมมันเป็น
เนาะ
อืมสวย
ผ้ายืดไหม
มันพายืด
มีอยู่
อยากอยู่ใส่บู
มีอยู่
ไม่งั้นก็บอกเสื้อขาวแห้งแต่ก็เธอแห้งเหงื่อหลายเป็นแห้งดำ
นั่นเด้น้องหมูใส่เลยเห็นบ่นี่เนี่ย
บอกมือมือในท้ายทำตัว
นี่ FC อะไร
เนี่ย
FC ใคร
ใครทำเอียงนะ
เออ FC ผู้จัดการค่ะ
FC ใคร
มานะเพชรบ้านแพง
นะ
นั่นเมื่อกี้บอก FC ผู้จัดการอะไรมึงไม่ได้นัดกันเหรอ
จะรู้ได้
ทำทำ
บอกว่าผู้จัดการผู้
โป๊แตกนะ
คือตอนนี้คือไปล้างตอนนี้คือไปล้างสวยไปบอก
จัดการ ชุดขาว
ชุดขาวมือนบอก
ใส่ไปใส่ซองเนี่ยเออ
สุดใจสอบบอก
อันนี้ชุดนะคะไม่ใช่ปลอกแขนค่ะ เอาไปไว้ค่ะ
ไม่ค่ะ อันนี้คือ
ปอคา
ปอกขา
ที่รัดที่รัดผม
โอ้โห
ชุดใส่ซองพรุ่งนี้เขา
แล้วเป็นแสลนเพื่อบอกว่า
เขาให้ใส่ชุดขาวพรุ่งนี้
เออเออสูใส่เป็นพวกขนาดสุดนี่ใส่ลงรถไหม
เออ
เออไม่ใช่บีดาหัวมึงสุพ
แม่
เออ
ยบีได้ไหม
เอาบอก
กดไทยเนี่ย
สุดคู่บีได้ไหม
กดกดไทยเนี่ย
ถ่ายแล้ว
บอกดอัน
ไพ่ลูก
ถ่ายรูป
เออ
เอาแต่ก่อนที่ส่งให้ดอกใช่
ช่วงหนึ่งคนนี้ก็มีคนเบิ่งอยู่ติ
เบิ่งค่ะมึง
เบิ่งแตะเขาเบิ่งถามเธอเบิ่งเธอเนาะอันนี้นี่ชุดว่ายน้ำอีหมูมันชุดว่ายน้ำกูบ่นั่น
แมน
นี่ชุดว่ายน้ำพี่ได้มาไหนนี่เอาอีนี่บีใส่ไปนั่นแหม่ที่เฮาไปเล่นผู้วิลล่าแหม่อีบีของมึงอยู่ไสบี
คือเวลา
ของฉันจะอยู่ไสผู้ใดเอาไปบ่รู้
ไม่บอก
อันนี้ล่ะอีหมูใส่เหรียญมันน่ะฉันเปิดประตูเข้ามาเห็นพอดี
อ้า
ใส่เพิ่น
หมูหาทุกขยะ
อีหมูเอาชุดมาขึ้นกูเลยอีห่าเนี่ยมา
ใส่กับ
หมูหาทุกขยะมาเนี่ย
เพิ่นใส่กับเกือบส้นสูงมันน่ะเพิ่นเป็น opening แหมว่าอยู่ผาขนหนูคือบ่อยู่หม้องเก่า
ดีมากบอก
ตอกแตกเมื่อหักแล้วบ่แม่นบอกสีดำ
ยังก่อน
เกือบตอกแตก
เกือบบูดบูด
บอกมันมันนั่นแหละต้องเอาไปติดกาว
เกือบบูด
บูดดับ
เอา เมื่อนั้นเมื่อนั้นเจแบบได้ฟิวจังว่าก็เลยงานจนมาส่วนหัก สู้ของเขาไปปะเนี่ย
รู้แล้ว
ใครหง
หมูหง
เออเดี๋ยวมึงมาสอนกูแน่ต้องกดตัวไหนกูจะได้หงเป็น
กดสตาร์ตปุ่มเดียวซื่อๆ
บ่
บ่ได้เฮ็ดอหย่างเลย
หมูหาถุงมาในหมูถุง
บ่
นอกจากสิเป็นข้าวอันนั้นข้าวแข็งแข็งจั่งจั่งมีหม้อ
ขยะมาถุงขยะ
เขาเขาเซ้าไห้ยัง
ง จั่งจั่งมี
เอาเจฮาร์ดคือว่าสิประประชุมเพลิงมื้อนี้
ซุมเขาสิมาเก็บแล้วคืนนี้
อิหยัง
อันนั้นขยะ
ขยะว่าสิบ่มาสิประชุมเพลิงเลย
บ่ถ้าว่าบ่มาถ้าบ่ ถ้าบ่มาเก็บเขาก็จะเผาบ่มันแห้งแล้ง
ถ้าบ่มาเก็บคืนนี้สิเผามื้ออื่นเลย
เออแล้ว
มื้อนี้มันเก็บบ่ได้มันเปียกไงมื้อนี้ฝนตก
เออ
เขาเขาไม่แหง
มันสุมบ่ได้
เปียก
ประชุมเพลิง
พี่ว่านี่สุดว่าสุดว่าหน้าเพิ่นอยู่เด้อนี่
ก็เป็นมื้ออื่นอยู่
โอ๊ยอีห่า
มื้อนั้น
ถ้าเป็นมื้ออื่นแดดออกก็สิได้เผา
ตัวเด็ดแต่รางวัลตัวนี้แต่รางวัล 5,000บาทอยู่เด้อนี่
ตลอดสีม่ว
นั่นซุปผู้ใดน่ะ
อันนี้สุคุเอ
มี
อิหยังเกาะมื้อนี้จักหน่อยก็สิพากันกินข้าวแล้วล่ะพี่น้อง
นอนดิ
เอาบ่กินติข้าวนะ
แล้วกินข้าวแล้วก็นอน
บ่ได้ดี
เออบ่กินมันแสปาก
ต้องจบหนึ่งเซตก่อนดีไม่จะได้นอนได้
เออต้องเออแม่น
มื้อนี้คันบ่จบหนึ่งเซตบ่ให้นอน
กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องได้นึ่งเซตนึ่งเซตแล้วก็จั่งได้นอน
เวลาซ้อมหน่อยนักหน่อยหนาสิแล้ว
หนึ่งเซตแล้วก็วอร์มเสียงด้วยรอยเปื้อนที่ใจ
หมายถึงน้องหรือมึง
ฉัน ฉันลอง
เอาลาสาวหนองคายดิพักก่อนติ
แอ
พักก่อนจำส่งท้ายบ่ได้
แอแอเอามาบ้านเอามาบ้านที่เบื้องไหลสดแต่บอที่ว่าเบื้องไหลของเอสาวหน่อยประธานระเบียบเลย
เออ
อีเบียดเต็นล่าสาวน้องค่ายพระเอหลอกพอดี
เต้นไล่ใดสเต็ปใดสุดสีชมพูนะ
เออสุดยมู
แต่แต่แต่นะ
เอ
แต่ว่าล่าสุดเด้พี่น้องก็คือว่าครูปอนัดครูปอเอิ้นไปทักไปถามแล้วว่า ใครที่ได้ร้องเพลงบ้าง นอกจากท่านยศว่าซั่นก็เลยท่านบีดตอนนี้ท่านบีดพี่น้องท่านบีดก็เลยว่า
แล้วสิมีถ่ายคลิปตอนนั้นเนาะ
เนาะเนาะเออ
พี่น้อง พี่น้องรอเบิ่งว่าท่านบีดสิได้ร้องเพลงหยังสิได้เต้ยเพลงหยังเพราะว่าตอนนี้โอกาสมาแล้ว แต่บ่รู้ว่าสิสิเชื่อมโอกาสนี้ไปได้บ่
จะเอาโอกาสนี้
ตอนนี้
ปีนี้อาจจะเห็นพันยศในเวอร์ชันพระเอกหน่อยคู่กับมานะหรือเป็นพ่อลูกกัน
ไว้ได้บ่
เป็นเป็นฝาแฝด
ต้องรอติดตาม
เออบอมีแต่คนแม่ฉันก็ยังมามาหนักก็หน่อยๆหนาคือฉัน
แม่นบ่
แมน
โครงหนามันคมเด็
แน่นอน
หนานอคนทำไมคนเรามันมัน
โครงหนา แม่น
เป็นแบบฟีลสาวแขก
มันดูหนัง
อินเตอร์เดีย
อุ้ยบอกไปเลย
เราเราแบบหน้าโค้งหน้าคล้ายกัน
เพิ่น แอบเขินในใจว่าไปแหละแต่แอบเขินในใจเนาะ
บอบอมักมัก
เออมาสาวแขก
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้แล้วเอาไว้ซ้ำนี้เด้อครับผมบอกกันคลิปหน้าเด้อครับ
เขาจะแกะสิบนาทีเลยนะเนี่ย
ครับ
ถ้าไปลงกดผิดกดผิดไหม
เอเอเอ
อ๋อในสิว
เก้านาทีแล้วพอแล้วติ
ต่อต่อที่ไปเซเว่นนะมาไหนมาไหนเก็บนี่เดี๋ยวก็
บ่เอาสิบติ
จะไปเซเว่นน้ำดูไปน้ำดู
ต้องไป
จับให้เนี่ย
ไม่ไม่น่าจะไปน้ำอยู่
เอาไปจังไหน
แงแงแง
ไปโหลดโอ้ว่ะ
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี
ต่อต่อต่อ
เจ๊เจ๊
ต่อต่อหยุดต่อ
ค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง ฮาร์ทบีท ลำเพลิน Official ครับพี่น้องเป็น
เอาพี่น้องอย่าลืมกดติดตาม
สนับสนุนช่องฮาร์ทบีทนะคะให้กำลังแรงใจนะครับพี่น้อง
นะครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจ
เจอกันที่ห้าง
ไม่กดข้ามโฆษณานะคะเด้อ
พี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องไปสมีพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ